ไอวิน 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 มึงเห็นกูไหมไอวิน ผมเป็นคนสงสัยวินคือใคร 036ว่ะ วินคือเพื่อนผมคน ไม่เอา skip กูจะ ไม่เอา ไม่เอา ยินดีต้อนรับผู้เล่น สัตว์มึงเดิน ยินดีต้อนรับผู้เล่นแล้วเดินออกไปเลยไอ้เหี้ย ก็วินคือคนที่ออกแบบหน้าปกคลิปต่างๆให้ผมแหละ แล้วผมเป็นคนวาดเองนะ แต่ออกแบบให้เฉย แต่ถ้าผมกับมันว่างตรงนั้นผมอาจจะให้มันวาดให้หน้าปกอะไรพวกนี้นะไปะ Intermission Red light green light วันนี้ผมมาคนเดียว เพื่อนไม่อยู่อ่ะ ฤดูการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างน้อยมันก็เคยดี เอาว่า อะไรวะ มันพิมพ์อะไร Guy do you want revolution ทำไมวะ เป็นกำลังแชทยุ่งครับ สาวทักมา สาวทักมาอย่าเล่น แล้วทำไมภาพมันแตกขนาดนี้วันนี้อ่ะ อ๋อ I don't know I'm ready giddy <laughs> ยินดีต้อนรับ เพื่อจะชนะเกมนี้ ฟังตอนพูดว่า green light แล้วห้ามขยับเมื่อคุณได้ยิน red light อ้าวใครล้มวะ Pocket of Sand ทำไมอ่ะ อ๋อ แสบตาเฮ้ยเหี้ย green light โอ้โห ผมเห็นว่า เอ้ยเพื่อน มีใครจะเป็นไรไหม โอ้ยเฮียต้องมาช่วยเพื่อนด้านหลังวะ โอเคเพื่อน ไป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  น่าจะมีฉันอยู่ โอเค แล้วกูโดนอะไรเนี่ย เพื่อนเลขอะไรอ่ะ เพื่อนเลขอะไรอ่ะ265โอ้เจ้าปลาใส่กูเป็นเฮียแล้วสอง ยินดีต้อนรับกลับนะ เกม แรกเป็นยังไงบ้างล่ะ เอ้าเฮียเอ้ย อะไรเพื่อนนายฉันอยู่ด้วยกันตลอดไป เกมอะไรลูกแก้วปะเอ้ยไม่ใช่ แกน้ำตาล นี่แล้วกัน โอ้ถ่ายรูป เอาสวยดิ ก็นะ โอ้ย แล้วกูปิวแล้วนะมึง เจ็บไหล่เหรอ ไปไหนดีนะโอ้โหเหี้ยเบาๆก็ได้สัตว์กูเชื่อฟัง มาเอาอะไรมา โอ้ยขอบคุณ แหมฉลาดจริงตัวกู โหคนนี้ได้ร่มเพื่อนเราได้อะไรโอ้ได้ดาวได้อยู่ได้อยู่ ไป มีใครตายเหรอ เพื่อน เพื่อนว่าไงเพื่อนสวยเพื่อน สุดยอด อ๋อไม่ใช่เอาข้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อ shit อ๋อกินกินกินแล้วกูกินไปแล้วเนี่ย กินไปเลยไหมเก็บซ่อมมาเป็นอาวุธ เฮ้ย2 นาทีเลยเหรอ ขอบ่นหน่อยก็แล้วกันเบคอนเอ๋ย ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ <laughs> โอ้ย โอ้ยจุก ไม่กินข้าวเหรอเบคอนคุ้ง ข้าวด้วยใจนะ พิมพ์ว่าอะไร ขอโทษนะเพื่อน ฮ่ากูลงพลานในควายเอ้ยมึงนี่ผลักกู นี่ผลักกูไม่ใช่เหรอมึงไม่ใช่เหรอที่ผลักกูอะ มึงใช่ไหมที่ผลักกูอะ มึงไม่ใช่หรอที่ผลักกูอะ เกมนี้มันไม่มีใครโอ้เพื่อนสวัสดีเพื่อน เวลาจะหมดแล้วไม่เป็นไร โอ้ย เพื่อน Welcome back นะทุกคน เราก็ต้องดึง เชือกเพื่อให้อีกฝั่งตกมาตาย โอ้เพื่อน ไม่ง่าย อยู่คนละทีมซะได้ ดึงไงวะเกมนี้มา เพื่อนเลยฝั่งโน้นปะ ไม่มีโอเค เพื่อนไม่ได้อยู่ทีมนู้น แต่ฉันจะชนะเกมนี้แหละ อ๋อเฮียเดดบายมา เดดบายเดดบาย โอ้ยเฮียเอ้ย เออ มันช้าลงก็ดีนะ โหกูแบกสุดแล้วมั้งเนี่ย อย่าพลาดเยอะดิเพื่อน ไอ้สัตว์เอ้ย60 วิ โอ้ ลาก่อนนะฝั่งนู้น เจอผู้เล่นเจอเดดบายไปเฮีย <laughs> รัวชิบหาย อ้ายเพื่อนกูรอดว้าวว้าว ว้าวโอ้ย you survive survive กูเขียนผิด ต่อไป อันนึงถือละน้ำหนักคุณได้อีกอันนึงไม่สามารถได้แล้ว ก้าวผิดก็ตกแค่นั้นแหละ ง่ายดีวะ รีวอลอ๋อดูกระจก โอ้โห เฮ้ย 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 อ้าวได้นี่วะ ไม่ใช่ตา มีคนผลัก ไม่ใช่ตากูแล้วเนี่ย โอ้ยเฮียไม่ได้วะ ไม่อยากแพ้อะ เฮ้ยมึงโดดมาสิ ผมอยากรู้วันที่ไม่ได้จะเป็นยังไงอะ เอาเลยเพื่อน do it เฮ้ย เก่งจังวะ โอ้ยเฮียเลย ไข่เตะวะ มาดิโดดมาดิ เวลาเหลือกี่นาที นาที47โอ้ ทำไมเราเก่ง
กำลังเล่น นาที 47 ในตอนนี้ บน YouTube ดิว4
ฮะ ไม่ ใครอะเพื่อนเหรอไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรฉันเอาความชนะมาให้นาย ใครเตะใคร ฉะนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า นาที12วิได้อยู่ เฮ้ยมึงโดดกันบ้างดิพวกกูโดดเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ย เก่งว่ะ อีก4อัน มึงสลัดกัน4คนเลย60วิสุดท้าย ใช่เหรอวะเฮ้ย เก่งอะ เฮ้ย30วิอีก2อัน อันเดียวใครจะไป กูว่าอันหน้าผมว่าอันหน้าท่านผู้ชม แต่ผมไม่ไปนะ ถ้าใช่ผมจะไปตอนสุดท้าย สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรเก่ง โอ้โห แต่ไม่มีชื่อ กิ่งมากล่องมาแกงโอ้ยเหี้ยชีแบนชีตายเลย ผมจะไม่ยอมตายที่นี่เต้นอะไร สาม สามไปที่สามสามสาม โอเค ฮึบpower hold โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย มึงจะรัดคอกูทำไมมึงอยู่3คนแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ยสัตว์จะตายอยู่แล้วเนี่ย ทำเพื่ออะไรวะ โอ้ย เหลือ3คนเนี่ยนะอย่าบอกนะ ต้อง2คนต้อง2คน ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ทันวะ แม่เตะกูซ้ำด้วย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันดีกว่าสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามช่องผม Raiken th สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันนะ